อีกตัวหนึ่งที่แนนจะตัด กิ่งของเขาไปปักชำก็คือผักแพวนะคะ เวลาที่เราตัดเราจะตัดเสร็จแล้วแช่ในน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกต้นของเขาจะติดง่ายๆนะคะ ตัวนี้ เวลาตัดผักแพวนะคะ ก็คือรวบแบบนี้เลยค่ะ ตัดเลยนะคะ การตัดแบบนี้นะคะ ต้นที่เหลือของเราเวลาเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ก็แตกขึ้นพร้อมกันแล้วก็สวยค่ะ เวลาเก็บก็จะเก็บง่ายนะ แต่ถ้าเราตัดแบบไม่เป็นระเบียบ เวลาที่เราเก็บมันจะมีกิ่งแก่กิ่งอ่อนนะคะ ดังนั้นเราตัดแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยอดผักแพวค่ะ อีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ผักแพวติดง่ายก็คือแช่น้ำให้ออกรากนะคะ ค่อยเอาไปปลูกก็ได้นะ ได้หลายแบบนะทุกคน